ข้อความจากมิรา สวัสดี ฉันชื่อมิรา จากสภาสูงแห่งดาวลูกไก่เพอาเดียนส์ และฉันกำลังพูดคุยกับพี่น้องของฉันบนโลกใบนี้ ทุกข้อความจะนำความจริงใหม่ๆ เกี่ยวกับโลกความเป็นจริงของคุณมาให้ทุกคน ภารกิจโดยตรงของฉันคือช่วยเหลืออารยธรรมที่กำลังพัฒนา แล้วก็พบปะกับพวกเขา เมื่อพวกเขานั้นพร้อมที่จะโต้ตอบแบบตัวต่อตัว การติดต่อในครั้งแรกนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมนุษย์นั้นเข้าถึงระดับการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นที่จำเป็นอย่างสม่ำเสมอ และก็รักษาระดับนั้นไว้ได้ ดาวเคราะห์โลกของคุณนั้นได้เลื่อนระดับขึ้นสู่มิติที่ห้าเมื่อกว่าสามปีที่แล้วแล้ว และดาวเคราะห์โลกดวงนี้นั้นกำลังถือเปลือกโลกแบบสามมิติ และก็รอให้มนุษย์นั้นตามทัน หากการสั่นสะเทือนรวมกันไปถึงระดับที่พระเจ้ากำหนดไว้ พวกคุณทุกคนก็จะถูกย้ายออกจากกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ไปยังดาวเคราะห์ที่ตรงกับความถี่ของคุณ ตั้งแต่ดาวเคราะห์แบบห้ามิติ ถึงดาวเคราะห์หนึ่งมิติ ที่ใดก็ได้ในจักรวาล ความขัดแย้งทางด้านการทหารของคุณนั้นยังคงปะทะขึ้นทั่วโลก และมันยังคงลดทอนการสั่นสะเทือนของคุณลง ฉันได้เห็นเผ่าพันธุ์ในกาแล็กซี่บางเผ่าพันธุ์ที่พวกเขานั้นไม่สามารถที่จะไปถึงระดับของมิติที่ห้าหรือว่าสูงกว่าได้ เหตุผลหลักๆนั้นมักจะเป็นสงครามที่ไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน และก็การไม่ปฏิบัติตามในการทำหน้าที่ทางด้านจิตวิญญาณที่จำเป็น จนถึงตอนนี้ฉันยังไม่เห็นว่าใครในจักรวาลที่เขานั้นใช้ระบบเงิน มีเพียงมนุษย์บนโลกนี้เท่านั้นในตอนนี้ ระบบนี้ทำให้จิตใจของคุณนั้นมัวหมอง แล้วก็มีเพียงการเชื่อมโยงอย่างแน่นแฟ้นทางด้านจิตวิญญาณแล้วก็จิตสำนึกจักรวาลสากลของคุณเท่านั้น ที่จะทำให้คุณนั้นเป็นอิสระได้ คุณไม่สามารถคาดหวังที่จะย้ายไปยังโลกใหม่มิติที่ห้าได้ แล้วก็ยังคงมีระบบ การเงินที่แบบชำระเงินรูปแบบต่างๆสำหรับการบริการหรือว่าการซื้อสินค้าที่ให้มา ผู้คนบางคนต่อต้านการเปลี่ยนแปลง และก็ไม่พร้อมที่จะย้ายไปยังมิติที่สูงขึ้น ในขณะนี้จะไม่มีการลงจอดจากมนุษย์ต่างดาวจำนวนมาก หรือว่าความช่วยเหลือจากผู้ช่วยเหลือ หรือว่ามิชชันนารีในกาแล็กซี่สำหรับมนุษยชาติ จนกว่าคุณนั้นจะพร้อมที่จะกลายเป็นแสงสว่างแห่งกาแล็กติกหลากหลายมิติ พระเจ้ายังคงดำเนินแผนการการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ หรือว่าการ Extension ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกต่อไป รางวัลของการออกจากมิติแห่งนี้จะมาถึงผู้ที่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อเป็นแสงสว่าง แล้วก็ไม่ถูกความมืดนั้นหลอก เหมือนกับศาสดา แล้วก็ผู้ช่วยให้รอดที่หลอกลวง จิตวิญญาณแต่ละดวงนั้นจะเลือกเส้นทางแห่งความก้าวหน้าของตนเองเสมอ ว่าต้องการไปที่ใด แล้วก็ต้องการเรียนรู้อะไร ในมิติที่สูงขึ้นนั้น ไม่มีงานประจำที่ต้องทำงานทุกวัน ตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ความรับผิดชอบในการทำหน้าที่ของคุณมีความสำคัญมากกว่ามาก เราไม่ได้ใช้เวลาไปกับการสะสมสิ่งของทางด้านวัตถุ เราใช้ชีวิตอย่างก้าวหน้าทางด้านจิตวิญญาณและเทคโนโลยีด้วยความเรียบง่าย โดยไม่ยึดติดกับสิ่งของหรือว่าวัตถุนิยมที่มีค่าการสั่นสะเทือนต่ำ งานไม่เคยหยุดนิ่งในอาณาจักรที่สูงขึ้น ฉันมีส่วนร่วมอย่างลึกซึ้งในงานเผยแพร่คำสอนของฉัน ซึ่งมันเป็นการหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของฉัน พวกเราซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างหรือว่า Being เรามุ่งมั่นที่จะใช้ชีวิตอย่างสันติ กับอารยธรรมทุกแห่งในจักรวาลนั้นกว้างใหญ่แห่งนี้เสมอ เมื่อไม่นานมานี้ พระจันทร์เต็มดวงสีชมพู หรือว่าสีสตรอเบอรี่ ได้ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าในส่วนต่างๆของโลกทั่วโลก สิ่งนี้นั้นเกิดขึ้นอีกครั้งจากการสั่นสะเทือนสูงของโลก เมื่อการสั่นสะเทือนความถี่บวกไปถึงระดับแสงที่สูงพอ พวกมันก็มักจะสร้างเหตุการณ์ที่มีสีสัน และก็แปลกประหลาดในโลกความเป็นจริงของคุณ ในมิติที่สูงขึ้น เรามีทุกสีที่คุณนั้นนึกออกของดวงจันทร์ในจักรวาลทั้งหมด เรามีหลายสีที่คุณนั้นไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งเป็นสีสว่างและมีสีสันที่มากกว่า มนุษย์บนโลกจนถึงขณะนี้ได้สัมผัสกับสีที่หลากหลายเพียงเล็กน้อยเพียงเท่านั้น และไม่มีสีที่แท้จริง ความปรารถนาของฉันสำหรับอารยธรรมมนุษย์ก็คือ การวิวัฒนาการไปสู่มิติที่สูงขึ้น โปรดรับความรักและการสนับสนุนสูงสุดของฉัน ขอบคุณทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแล็กติก เราทุกคนเชื่อมโยงกันเป็นครอบครัวกาแล็กซี่ใหญ่ครอบครัวเดียว จากมิรา ผ่านเอรีนาเวดาเกรส ทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแล็กติก Galactic Light Frog โดย Boos Day